สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มีรายงานอุบัติเหตุขบวนรถไฟต้นทางธนบุรีน้ำตก ได้ประสบอุบัติเหตุชนกับรถปิกอัพบริเวณทางตัดถนนผ่านเสมอระดับทางมีเครื่องกั้นถนน ระหว่างสถานีรถไฟลูกแกกับสถานีรถไฟท่าเรือน้อยนะครับ ซึ่งข่าวออกมาในช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะก็ผมก็ตกใจพอสมควรนะครับเพราะว่ามี กระแสข่าวว่าเครื่องกั้นถนน จุดนี้เนี่ยชำรุดนะครับซึ่ง แจ้งว่าเครื่องกั้นไม่ทำงานนะฮะแล้วก็รถไฟเนี่ย วิ่งมานะครับทำให้ชนกับรถยนต์กระบะนะครับก็ดูเหมือนว่ารถไฟจะโดนทัวร์ลงอีกแล้วนะฮะสำหรับเคสนี้นะครับ แต่ว่านะครับผมก็ได้รับข้อมูลนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็อันนี้นำมา เผยแพร่นะครับเป็นข้อมูลใหม่นะครับที่ทางทีมงานนะครับรุ่นน้องได้ส่งมาให้นะครับเหตุการณ์จากกล้องวิดีโอของพขรนะครับจะเห็นได้ชัดว่ารถปิกอัพเนี่ยจอด ท้ายเนี่ยล้ำเข้ามาในทางรถไฟนะครับท้ายของรถ ปิกอัพล้ำเข้ามา สังเกตดีๆนะครับเครื่องกั้นทางรถไฟเนี่ยนะครับ มีสัญญาณตัวหนึ่งที่บอกว่าเครื่องกั้นถนนเนี่ยได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือ มีไฟติดห้าดวงก่อนที่จะถึงจุดตัดนะครับพนักงานขับรถไฟเนี่ยได้รับอนุญาตตามสัญญาณที่ถูกต้องแล้วนะฮะ แล้วก็ขบวนรถไฟเคลื่อนเข้ามาที่เครื่องกั้นจะเห็นว่า คานกั้นถนนเนี่ยได้ลงมาปิดกั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งสองด้านนะครับ อันนี้คือจากคลิปวิดีโอนะครับซึ่งผมตัดเฉพาะเป็นภาพนิ่งมาให้ชมกันนะครับมาใกล้ๆจะเห็นชัดเจนนะฮะว่าคานเครื่องกั้นเนี่ย ได้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไฟสัญญาณห้ามการจราจรทางถนนนี่ฮะที่เป็นไฟสีแดงกระพริบวาบไปวาบมา ที่เราจะเห็นเวลาเครื่องกั้นถนนลงเนี่ยนะครับก็ได้ติดแสดงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ารถปิกอัพคันนี้ก็ได้แซงรถคันอื่นที่เขาจอดรอรถไฟอยู่เนี่ย แล้วก็ข้ามตัดหน้าขบวนรถไฟ สุดท้ายก็เป็นเหตุให้ถูกขบวนรถไฟ ชนเข้าอย่างจังนะครับก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือคนขับรถนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับ ไม่ว่าคุณจะรีบหรือว่าคุณจะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อย่าประมาทนะครับกับรถไฟนะฮะ